ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะก็อย่าท้อนะ จงให้กำลังใจตัวเองอยู่เสมอๆชีวิต มันมีขึ้นมีลงอยู่ตลอดเวลา วันนี้ไม่ดีนะพรุ่งนี้ก็อาจจะดีได้แค่เราเข้าใจ ใบไม้เวลามันผลิใบออกมา ยอดอ่อนๆนานๆเข้าเนี่ย ยอดมันก็เริ่มหนาเขียวจนเขียวแก่ สุดท้าย ก็เหี่ยวร่วงลงมา จิตใจเราก็เช่นกันนะมันเกิดขึ้นและร่วงลงไป แล้วก็เกิดขึ้นใหม่ ฉะนั้นเมื่อมันร่วงลงแล้ว ก็เหมือนใบไม้แก่ๆเน่าๆไม่ว่าจะเป็นการงานหน้าที่ความรัก เรื่องชีวิตจิตใจของเราก็เช่นกัน แค่เราเข้าใจ มันคือธรรมชาติ อย่าเสียใจ และยอมรับกับมัน รักษาใจตัวเองให้ดี อย่าจมกับเรื่องพังๆ ใจเราก็ต้องไปต่อ เมื่อเราเข้าใจโลกนี้อย่างที่มันเป็นนะ เราก็จะเย็นสบายขึ้นนะ